ดูรายได้จากแอป YouTube Studio เปลี่ยนจาก US ดอลลาร์ เป็นค่าเงินบาทไทยในโทรศัพท์มือถือทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือเพื่อยูทูบเบอร์ทุกคนครับ หลายๆคนก็คงจะรู้จักแอป YouTube Studio กันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เพราะว่านอกจากใช้ดูค่าต่างๆของช่องเรายังสามารถเอาไว้เปลี่ยนปกช่องเปลี่ยนปกคลิปเปลี่ยนรูปอะไรต่างๆได้นะครับ และก็ยังเอาไว้ดูรายได้โดยประมาณของช่องเราได้ด้วยนะครับ ปกติหลายๆคนเวลาดูรายได้เนี่ยก็จะเห็นว่าหน่วยของรายได้เนี่ยมันจะเป็น US ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คือเป็นเงินเหรียญนั่นเอง เวลาที่เราอยากจะรู้ว่ามันเป็นเงินบาทไทยได้กี่บาทแล้วนะ เราก็จะเอา 30 ไปคูณโดยประมาณนะครับ ก็จะได้เป็นค่าเงินบาทไทยโดยประมาณมานะครับ แต่ตอนนี้นะครับทางแอป YouTube Studio เนี่ยได้มีการอัปเดตปรับปรุงใหม่ทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราสามารถเข้าไปตั้งค่าให้มันเป็นค่าเงินบาทไทยได้เลย ไม่ต้องไปคำนวณหาอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ วิธีการนะครับก่อนอื่นให้เราไปอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชันล่าสุดใน Google Play Store ซะก่อนนะครับ หลังจากอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่แอป YouTube Studio ตามปกตินะฮะเข้าไปที่มุมขวาบนรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่ารูปฟันเฟือง หลังจากนั้นลงมาที่ด้านล่างสุดนะครับ เราจะเห็นคำว่าสกุลเงินเพิ่มเข้ามานะฮะ เราก็กดคำที่สกุลเงิน มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเป็นหน่วยของท้องถิ่นไหนนะครับ อย่างเราเป็นประเทศไทยบาทเนี่ยเราก็เลือกไทยบาทเข้าไปนะครับ แล้วก็กดกลับไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ refresh อีกหนึ่งครั้ง พอ refresh หน้าจออีกหนึ่งครั้งนะครับ รายได้โดยประมาณของเรานะฮะ จากที่เราเคยดูเป็นเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นเงินบาทไทยทันทีนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปกดเครื่องคิดเลขอีกต่อไปนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่อง Thawornwadee creater ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆ แล้วก็อุปกรณ์ดีๆ ที่จะช่วยให้ยูทูบเบอร์ทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ